คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
เนี่ยหนูอยู่คนละ
มันไม่ต้องเหินไกลก็ได้เลนค่อยๆเหิน
เออค่อยๆเหินก็ได้เพราะว่าตามโคบอยู่อ่ะเพราะว่าตามโคบอยู่
พี่เห็นเบาแล้วพี่ก็กลับหลังอะกลับหลังหันอะ
ผมโดนเขาโอเคนะ
เออ
ไกลกว่าอีก
เราได้เยอะไป
ใช่ใช่ใช่โดนแค่ตำรวจ
ไหนอะป้าไปไหนแล้วเขาผีเหรอ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตก
เออไปไปเขาผี
โอเคโอเค
ไม่เห็นฮอตาม
เขา
ผมขับเฟอร์
เฟอร์เขาใครอ่ะ ขึ้นไปแกนเหรอ
เออ
ไหนเนี่ย
ข้างล่างไงพี่ข้างล่าง
แล้วไปทำอะไรข้างล่าง
เพื่อทำอะไร
ไม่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 ผมเหินลงมาไอ้เหี้ยมันผิด
อ๋อ
จะได้ไม่
เออถ้าเหินเขามันชิวอยู่แล้วค่อยๆเหิน
ปุ๊บมีมันอยู่ป้ายลุง
มันหลุดฮอแล้วไงตอนเนี้ย
ไม่พี่ก็ขับขับมาเดิมนั่นแหละตามโคบไปแล้ว
ตำรวจกับฮอไปเนาะ
ไม่มี
บีเอ็มดำแถวคุกอะใครอะ
เอากูเห็นไปแล้วอ่ะไปเลยค่อยๆขับค่อยๆขับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเลยอย่าเพิ่งไป
เฟอร์ขาวใครเฟอร์ขาวใคร
ผมผมผม
โอเคโอเค
ค่อยๆขับเออใช่ใช่มั่งใช่ดิบาง
หลังมึงวะน่ะ
มันแตก
ไม่มีไม่มีไอ้จอนไอ้จอนไอ้จอน
ข้างหลังทอ
เออไอ้กูว่า
ไม่เอาให้เข้าใจตรงกันนะเผื่อมันเข้าใจไอ้หมู่บ้านเป็นไอ้หมู่บ้าน
ข้ามไปเลยข้ามไปเลย
เก็บไม้เก็บไม้เก็บไม้ดาวแล้วพี่เจอเก็บไม้ดาวแล้วปะใช่เก็บไม้ดาว
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบขึ้นเยอะพี่เลสทางมันมีตันนะข้างหน้าใจเย็นนะ
ผมติดติดเลยอ่ะถ้าเสียได้ก็น่าจะ
ขึ้นขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วจอหน่อยพี่เลสขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วจอหน่อย
บนสุดใช่ไหม
เออขึ้นไปบนสุดเลยแล้วจอหน่อย
ไป
ช่วย
อะไรสวยอะไรไม่ใช่เคสเราสวยอะไรเนี่ย
ไอเลสอยู่ข้างล่าง
ช่
ช่วยช่วยไอดี้หน่อยนะใครไอเนี่ย
ไหน
ช่วยดี้หน่อย
แตกสองแตกสองแตกสองที่เก็บไม้ดาวเลยไม้ดาวเลยอุโมงค์อุโมงค์ไม้
ฟังน้องหน่อย
ไม่คือคือโรดี้เคสใหม่เลยเป็นสามสิบนาทีอ่ะ
อ๋อโอเค
เออถ้าอย่างนั้นนะให้มันเกมแล้วก็ไอ้นี่ดีกว่ามาดักหน้าโรงพยาบาลเหมือนเดิมดีกว่า
ได้
มันแค่ตอรอคันเดียวไงแค่ตอรอคันเดียวนะ
ไม่ช่วยเลยพี่มันห่อไม่ได้แล้วเว้ย
ถ้าตอรอคันเดียวก็ช่วย
ตอนนี้มันยังห่อได้แต่ถ้าเกิด
หมายถึงว่า
มันสองล้อนะแต่มันสองล้อแล้วนะ
ไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้ว
สี่สองเปอร์เซ็นต์
ต้องเข้าใจว่าตรงที่มันมาโรงพยาบาลมัน
อยู่พี่อโลอยู่ใกล้เนี่ย
ผมอยู่อุโมงค์อ่ะเจออุโมงค์ได้ปะ
ไหนพี่เลสมึงไปไหนแล้วเนี่ย
อุโมงค์อุโมงค์
ไม่ได้พี่หน่อยไม่ได้หน่อยไม่ได้
เอ๊ะมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เลยอุโมงค์เก็บไม้เลยตัดไม้เลยผมไม่ทัน
ขึ้นข้างบนนิดเดียวมันไปไหนแล้วเนี่ยแต่มันจะเหินยากแล้วนะ
ไม่ทันแล้วมั้งมันบอกไม่ทัน
ไอหัวเขียวนั้นยังมีคนดูอยู่ป่ะน่ะไอหัวเขียวนั่นน่ะ
ยังอยู่ยังอยู่มีอยู่สี่ห้าคัน
คือผมคือถ้าตีอ่ะยังไงไม่ไหนแล้วนะ
ไปไหนวะป้า
ข้างหลัง
โอ้โห
ไอเลสอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้
เก็บไม้เลยที่เดิมผมวนอยู่แค่นั้น
สรุปใครนำใครไม่ได้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมา ตามเฟอร์ขาวมา
มันคนเดียวไงมันตีได้ไงแต่เรามันกี่
เออคนเดียวมันตีได้นะ
พี่พี่วนกลับมาพี่เข้าอุโมงค์มาผมอยู่หน้าอุโมงค์เลย
เอ้ยใครขับ เอ็ม แปด อะครับ
เดี๋ยวกดตะโกนในเกมนะ
เฮ้ยเพื่อน
เอ็มเป็นขับไปทางไหนพี่แครอท
กูแทงมันไม่ได้
ขับไปทางอ๋อนั่น
สอง ผมอยู่หน้าอุโมงค์เลยหน้าอุโมงค์ฝั่งเก็บไม้อะฝั่งอีกฝั่งนึงอะ
เออกูได้ยินเสียงวอลแล้ว
เอางี้เอางี้เข้าอุโมงค์มากูมาแล้วกูมาแล้วเข้าอุโมงค์มา
คนละเคนะนี่น่าของมังกรแดงมั้ง
มันมาแค่คันเดียวใช่ปะตีแม่ง
สองจะดับแล้วจะดับแล้ว แม่งนี่
เห็นไหมพี่เลส
ช่วยกันปิดนะ
ช่วยดีหน่อยช่วยดีหน่อยถ้ามันคนเดียวไม่ไหวโดนยิง
อยู่ในอุโมงค์
อยู่ไหนอยู่ไหน
อุโมงค์ไหนอุโมงค์ทางรถไฟใช่ไหม
อุโมงค์ไม้ใช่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 
แต่พี่ดูตำรวจ
ปิดอาวุธไม่ไม่ปิดปิดรถแล้วก็เอารถพอเฉกก็ได้
ตำรวจตายแล้วตำรวจตายแล้ว
สวย
เฮ้ยรถรถ
ห่อเลยพี่ห่อเลย
ได้อยู่นะมัน
เฮ้ยรถหลุดรถหลุด
ถ้าจะว่า
เฮ้ยรถตำรวจหลุด
เฮ้ยรถหลุดสวย
เฮ้ยได้เวลาของของวอลแครอท
บอกแครอท
เราเรารถไปไล่เคสนี่เรา
อยากได้รถจัดอ่ะ
วตลไม่มีปืนนะครับ
พี่เขาบอกว่ารถบัสอะ
ว่าเกี่ยวอะไรอะ
ไม่รู้เขาบอกว่า
เกี่ยวอะไรกับเรา
ถ้ารถเอารถไปเขาแจ้งอะไรของเขาไม่รู้นะ
อันนี้เบรกนะ
ปล่อยปล่อยเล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 ย พี่เล็กพี่เล็กมาฝั่งนี้พี่เล็กพี่เล็กขึ้นมาฝั่งนี้พี่เล็ก
เดี๋ยวถามตำรวจให้
ไม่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 มาฝั่งนี้
ไม่แล้วนี้เบรกกิ้งด้วยนะ
เดินเดินเดิน
เดี๋ยวถามตำรวจให้ถามสกาย
พี่จับตรงผมนี่
ไม่ไม่ถ้างั้นอย่ามีปัญหาพี่ห่อเลย
นี่พี่จับตรงนี้
คนเดียวมาเลยตำรวจ
งั้นมึงห่อตำรวจไปเลย
เออห่อเลย
เออ
พี่จอดในรูนี้นี่พี่เล็กไปไหนอะ
หาทำเดี๋ยว
พี่มองไปเลยพี่มอง
เอาพี่เล็กไปไหนอะ เออเอาพี่เล็กหาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกแกล้งก็แจ้งไป
ถามตำรวจแล้วตำรวจบอกว่าขโมยได้ขโมยได้ขโมย
เออแล้วมันไปบอกอะไรมันมันห่วงรถเลย
ข้างหน้ามันเป็นแอ่งน้ำนะระวังนะ
โดนปรับเปล่า
ticket ticket ถามเลย
ไม่ต้อง ticket
ไม่ต้องแล้วก็
เกี่ยวอะไร
ขโมยได้ขโมยได้ ไอ้เรียบร้อยถามให้แล้ว
ไม่พี่เล็ก
ผมขึ้นแล้วผมขึ้นแล้ว
สุดท้ายเราเราไม่รู้หรอกว่า bug ไม่ bug อะแต่ที่รู้ว่ามัน
อ๋อนั่นน่ะลง
ตายแล้วมันค่อยค่อยมาพูดถูกปะล่ะมันตายแล้วค่อยมาพูด
ในรูนี่
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ย
ฟัง
เอารถบัสมาใช้ กูจะแจ้ง ทำงานหน้าที่ตำรวจอะดูแม่งพูดจา
เออแม่งเบรกจัดเลย
ฟังมาว่าฟัง
อันนี้คอซิต้าใช่ไหมเนี่ยคันเนี้ย
not my problem
ใช่
not
ฮัลโหลเคลื่อนย้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไหมครับ
สรุปได้ไหมรถอะ
ไม่ได้
เคลื่อนอย่าเคลื่อนอย่าเคลื่อนปล่อยไปปล่อย
ปล่อยไม่นอนอยู่นะ
เอาสรุปห่อไม่ได้ใช่ไหมจะได้
เอารถบัสมาใช้
ห่อไม่ได้
ห่อได้ห่อทันตอนนี้ห่อ
โรงพยาบาลนี่มันอยู่ถึงกี่โมงเนี่ย
คือมันเอ๋อบอกว่ามันเอารถบัสมาไล่เช็ดแล้วพอเขาเข้าพอทำรถหลุดปุ๊บแม่งจะแจ้งเขา
ว่าน่าจะร้องไห้ว่าน่าจะร้องไห้
ไม่แล้วพูดเรื่องแจ้งในเมืองด้วยมึงบ้าปะ
อะไรวะล็อกรถไม่ได้ปะ
ไม่มีการบอกไม่มีการบอกว่าถ้าพี่ชายเอาไปผมแจ้งนะบอก
พูดเรื่องแจ้ง
ไม่เป็นไรปล่อยไปเราได้แล้วเราได้แล้ว
ได้แล้วก็รถตำรวจอ่ะถ่ายทวิตลงได้
ยังไม่พี่เออสาระสาระนะอย่าอย่าลืมที่ผมพูดไปว่าอย่ามีปัญหาตำรวจถ้ามีปัญหาก็ห่อมัน
ฮะเหี้ย
ไม่ถ่ายถ่าย
ลงยังถ่ายลงยัง
ทะเบียน
แป๊บนึงใจเย็นมันต้องมันมีศพแป๊บนึง
โอเค ใช่ครับอยู่ใกล้พี่ลงแม็ก
เจ้าตัวเขารู้แล้วแหละว่าว่าไม่ควรพาวนะเอาตรงๆเด้อ
พี่ก็ถ่ายคู่กระสบเลยแล้วบอกว่าห้ามพาว
พี่มาร์คพี่มันล้อหลอกกับหมออยู่หรอ
โอ้
ไปไหนพี่เลสไปไปพี่เลสไป
อะไรของใคร
ไอ้แค่นี้มันเอ๋ประมาณสี่รอบแล้วมั้งเนี่ย
เออแล้วของผมเออแล้ว
ไปหามันเอาเอารถก็เอ๋ยอ๋อไอตัวส้มนอกอะนะมันสิบเอ็ดอะ
ตอนนี้กลุ่มใหญ่รวมไหน
ห่อตอนห้าสามอะพี่
นานอะ
ไอไอโรงไอโรงพยาบาลมันต้องออกตอนสิบเอ็ดเนี่ย
ยี่สิบนาทียี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีใช่สองนาที
ผมเห็นหมอ
โรงพยาบาลถึงเวลาแล้วดิ
เล่นกับมันอยู่นี่มันไม่ยอมออก
ดักออกตู้ได้เหรอเนี่ย
ไม่หออยู่เขาโคเคนนะ
คุมพี่ต้าดักหน้าโรงพยาบาลดีกว่า
ไอ้ดักดักดักออกตู้ไม่ทันเพื่อนเออ
ไอ้หน้าโรงพยาบาลออกมายัง
ไอ้โรงพยาบาลนี้ถ้ามันออก
พี่เป็นเน็กโดนพี่เป็นเน็กโดนแบ็คเล่ล่าอ่ะโดนนี่หว่าเท่าไหร่วะเนี่ยกี่ล้านวะ
ผมโดนตำรวจไล่นะ
ไม่มันหมอจะใส่บินคูณห้า
เข้ารถเกียร์ที่อ่ะ
คูณห้าอะไรเงี้ยหรือสองพันห้าวะ
รถอะไรตุดคอนซิต้าปะโอ้โหคอนซิต้าบูธในบูธในเมืองนี่
อารอนโดนยิงร้อยยังโอ้ต้องไปช่วยอารอนนะเพราะว่ามันจะอุ้มไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่มันจะไม่ได้แต่ว่าโรงพยาบาลก็ต้องแบ่งไว้นะโรงพยาบาลก็ต้องแบ่ง
เพราะว่าเราตีโอเค
โอเคโอเค
ไปไปอยู่กุ๊กกับอารอนเลยอยู่กุ๊กกับอารอนหน่อยโรงพยาบาลก็อยู่ส่วนโรงพยาบาลที่เหลืออยู่ข้างบนอ่ะมึงไปช่วย
มันวิ่งมันมันจะมันจะวิ่งไปเผาเอ้ยมึงทำอะไร
ไปช่วยโรงพยาบาลนี่ไปช่วยโรงพยาบาลก่อนดิแป๊บเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
เยอะพี่เยอะมากไม่ต้องมา
ดูห่างเขตเวทโรงพยาบาลก่อน
เกินเกินไปไกลเกินไกลแล้ว
ทีพิธีจะเตะพิธี
เตะอีโมไงเตะอีโม
ห่อได้ปะห่อได้ปะ
ฟังฟังเดี๋ยวค่อยเอาไปเดี๋ยวค่อยเอาไปขอด่ามันก่อนมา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 
เอ้ยห่อเลยนะ
ไม่มันต้องห่อเลย
ห่อเลย
เอามาเอามาวนเพนนี่
ได้ ห่อทันอยู่ตอนนี้
จะห่อก็ห่อเลย
อย่าให้เกินยี่สิบอ่ะอย่าให้เกินยี่สิบ
ขอห่อหน่อยขอห่อหน่อย
พี่รีวายเอา อาร์ ห้าสิบไปอุ้มไหม
แต่ก็ห่อได้นะห่อแบบยื้ออ่ะยื้อเคสอื่น
ฟังฟังฟังก่อน
สำคัญเลยนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
หน่อยฟังหน่อย
ใครที่อยู่ตรงไหนสอนอเนี่ยของมึงไม่ไม่พอมึงไปเซ็ตเลยไหมมึงจะได้ไม่ต้องมานั่ง
ใช่ใช่เราว่างอยู่เราว่างอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้ใครใครที่ไม่มีห่อนะ
รีไวห่อกอรีไวห่อไปเลย
ห่อยังอ่ะ
มาเบลวนมาเบลวนมาเดี๋ยวเซตให้
เซ็ตเซ็ตเซ็ตห่อ
ลุงโฟกผมอยากขี่คอนซิต้า
อย่าพาวถ่ายศพด้วย
นะขี่คอนซิต้าผมเหนื่อย
เออกูไม่
ลุงรอบีเอ็มลุงรอบีเอ็มได้ก็ได้
ไม่เสียงลุงยังเบาอ่ะ
เออมันโดนเอกมันโดนเอกสายต่อกูดิตอก
ขอบคุณที่เติมน้ำมันนะน้อง
ได้ยินเสียงกูดังปะ
พี่ใช่พาเขาทุดงมาเหรอพี่เดช
เสียงกูเบาเหรอตอกอย่างเดียวเมื่อกี้
ปกตินะ
สองลำในเมืองแป๊บนึง
ไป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 ช่วยตันไปช่วยตันมามามา
เสร็จแล้วรีบไปเร็ว
กี่นาทีนะของโลนอะ
ไม่เบาแล้ว
ไม่เบาแล้ว
เบาไม่เบาลุง
โอเคโอเค
กรุ๊ปใหญ่ฟังนะมาช่วยพี่โลน
ได้ครับได้ครับ
อุ้มอยู่ไม่ใช่หรอรีวาย
รถไม่ค่อยดีอะ
ผมไม่ได้ห่อผมให้พี่ผมให้พี่แก้นห่อ
อุ้มรอแทน
รถรถหดวะพี่โลน
อ่า
ถ้าลงงั้นไปกูกันตะแกรงนะกูกันตะแกรงนะ
ตะแกรงแรงแดงเลยตะแกรงแรงแดงไปตะแกรงแรงแดงตามพิธีเลยตะแกรงแรงแดงนะครับผม
หลังลีต้องเล่น
สี่สิบนาทีมันทันปะวะห่อเมื่อกี้
ทัน
ทันก่อนยี่สิบอะทัน
เดี๋ยวนะหลังลีเราต้องเข้ามาห่ออีกสะอีกยี่สิบกว่าคนนะนะโหที่เหนื่อย
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรก็เออพร้อมกันไงเออพร้อมกัน
แต่แต่ว่าถ้าถ้ามันเอ๋อพร้อมกันนี่ก็ก็ได้ได้อย่างที่เขาบอกแล้ว เล่นมากกว่าไหม
เฮ้ยมันเนี่ยอย่างน้อยมัน
แตกใช่ไหม
เกมนะกูเกมนะ
ฮะ
เกมไหน
กูเกมอยู่ๆตำรวจก็มาเฉยเลย
โอ้โหสุดยอดพี่ชายเลิฟ
อยู่
เฮ้ยกลับไปเอาห้าสิบคนหนึ่งที่กลับไปเอาห้าสิบคนหนึ่งดิ
อยู่โรงพยาบาลบนอยู่โรงพยาบาลบน
ไปรอใน
น่าจะยิงไม่ออกโรงพยาบาลแล้วมั้งพี่ไม่ต้องก็ได้
เกินยี่สิบมันก็
เออไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องอันนั้น
มาตะแกรงมาตะแกรงชิบพี่โลนก่อนมาตะแกรงมาตะแกรง
เออปล่อยเลยปล่อยเลยของพี่แก้นละไม่อันฝั่งฝั่งนู้นเราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันพี่เดี๋ยวผมมากรุ๊ปให้ก่อนเนี่ย มาตะแกรงแลนแดง
กรุ๊ปกรุ๊ปอยู่ไหน
เอาออกนอกเมืองแล้ว
ไหนพี่โดนเส้นไหน
กลับไปหน้าคุกเลย
กรุ๊ปหน้าคุก
หน้าคุกหน้าคุก
โอเค
อ๋อ
โอ้โห
อ่าตำรวจผ่านหน้าคุกไปคันนะพี่
ตำรวจขับผ่านหน้าคุกไปนะไปทางสาม
หน้า
กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่รวมนั่งคุกแล้วมันก็ไปรอโรงพยาบาลไทยๆสักสองสามคันอะ
กูเรียกตำรวจกูเรียกตำรวจแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวฮอมันใหม่ฮอมัน
ใครขับรถสี่เนี่ยรีบไปไหนเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจมึงฟังนะกูไม่ได้พูดอะไรนะตำรวจอย่างดำเลยแต่กูเรียกไม่ได้มึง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 ไปดักมันด้านหน้าหน้าโรงพยาบาลนี่หน้าโรงพยาบาลทะเลทรายนี่ตำรวจอย่างดำเลยตัวเนี้ยไอ้เหี้ยมาพร้อมดำเลย แต่งตัวมาแบบมันบอกว่าเพิ่งเข้ามาวันนี้มาพร้อมดำเลยไอ้สัตว์
ใช่
กูใหม่ดิ
หน้าคุกนะ
วะไอเซต้าเหรอเซต้าเล่น
ไม่พี่แกนผมอยากรู้ว่า
นอกแค่เรื่องนี้
คือถ้าพูดเลยพี่พูด
ฮะไปบนเหรอ
ไปกรุ๊ป
พี่แกนพี่แกนเกมแล้วใช่ไหมพี่
ไปวนมาบนมาบน
ไปกรุ๊ปเมืองบนไปสวน
ไม่
อโหลดโดนไล่ปะฮะ
แป๊บนึงเนี่ยแล้วมัน
ท่อสามท่อ
ไม่แล้วตำรวจมันยื้อเนี่ยมันไม่เอามันไม่เอาไปเนี่ยมาเคลียร์หน่อยดิ
ไหนมึงอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหน
เนี่ยอยู่ปั๊มเนี่ยปั๊มปั๊มในของสตรอเบอรี่
แกนแกนฟังนะมึงก็แทงแม่ง
ไม่
ใช่มันมีคนเดียวมึงฟังกูก่อนดิมันจะอุ้มไม่ได้แล้ว
มันมันชุบไม่มันชุบได้แล้วมาเอาเพื่อนไปเลยเลย
ไม่ก็รู้แล้วแต่มันจะอุ้มไม่ได้แล้วมันยื้ออยู่เนี่ยตำรวจมันเติมน้ำมันฟอร์มเติมน้ำมันเนี่ยมาพร้อมดำมึงฟังดิ
ไม่มึงอยู่ตรงไหน
บอกว่าปั๊มในสตรอเบอรี่เนี่ยในมะเขือเทศเนี่ย
เออเดี๋ยวไปช่วย
เออฟังก่อนดิ
อย่าพูดไว้
มะเขือเทศหรือสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ไปแล้วไปหน้าโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
มะเขือเทศ
ไอ้เหี้ยมันจอดเรื่อยๆเลยเนี่ยมันจอดเรื่อยๆเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
มะเขือเทศหรือสตรอเบอรี่อีกที
แล้วนั่นน่ะตำรวจอาสองอ่ะอาสองอ่ะออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วอาสองออกไปแล้วเนี่ย
บัมแม่งเลยไหม
ไอ้เหี้ยเว้ยเล่นอย่างเหี้ยเลย
เย็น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 ไม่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 เย็นเย็น
ไม่คือจะบอกให้นะทำไมทำไมถึงผมหัวร้อนรู้ไหมเพราะว่าตอนแรกอ่ะมันออกไปแล้วเว้ยมันออกมามะเขือเทศแล้วมันก็กลับไปตรงปั๊มเดิมเว้ยสองรอบอ่ะอยู่เงี้ยสองรอบอ่ะ
ปล่อยมันเถอะเดี๋ยวจะไปโดนแบ็คลิสต์ตำรวจเสียตังค์เปล่าๆผมว่า
เนี่ยดูดิมันขับไปไหนดูดิน่ะ
เฮ้ยมัน
นั่นน่ะอาสามสองน่ะเห็นไหมไอ้เหี้ยมันมาพร้อมดำเลยมึงดูดิอ่ะหาว่ากูตอแหลไหม
ขับมัน
มึงอยู่ไหนล่ะเดี๋ยวกูตามให้
ดูดิอ่ะ ไม่อยู่อยู่หน้าทะเลทรายแล้วลุงเนี่ยเพื่อนเราก็ตาม
ทะเลทราย
อยู่นั่นมันพาไปไหนอ่ะดูดิอ่ะ
ไปไปผับแล้วไปแก้ววายลุงแก้ววาย
ตำรวจหนีเฉยๆเลยอ่ะ
บัมเลย
แค่ดาวเทา
ไม่เอาเข้าโรงพยาบาลหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องปล่อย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 ค่อยว่ากันได้โฟกัส
ที่ที่เหลือมึงโฟกัสพี่อโลนเหมือนเดิม
อ่ะพี่อโลนที่เหลือเดี๋ยวกูตามไปเอง
ตอนนี้อยู่บนเขาโคเคน
รับรับคนนึง
โอเค
เจ็ดสามเจ็ดเออให้พี่จ่อยให้พี่จ่อย
ตลอพาหนีสุดยอด
ไปไหนต่อ
บอกให้ตลอดถ่วงเวลาให้ยี่สิบปะเนี่ย
ไม่ก็ผมบอกอยู่ว่ามันพาหนีพี่เมธเหรอมันพาเหินหนีพวกเราน่ะใครตามอยู่น่ะ
ทำอะไรไม่ได้ครับปล่อยมันเถอะ
อยู่มาบนแล้ว
โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ
มันเป็นภาพลักษณ์แก๊งมันเองอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนใจเย็นๆนะมีมีอะไรเราค่อยคุยกันเพื่อน
เสีย
ตอนนี้ตอนตอนนี้ช่วยช่วยเคลียร์เพื่อนลงกันเพื่อน
หมดเฟลเลยวะไอ้เหี้ยพี่เรา
อยู่ตรงไหน
เพื่อนใจเย็น
มากรุ๊ปกรุ๊ปไอ้ตรงหมู่บ้านที่บอกอะเลี้ยวหมู่บ้านนั้นอะที่เราเทรดกันอะตรงรางรถไฟอะ
ไอจำไอไอไอหมู่บ้านที่ต้องลอดต้องลอดใต้รางรถไฟเข้าไปอ่ะ รู้กันใช่ไหม
โพกระท่อมเหรอ
รู้รู้รู้
เออ
โพกระท่อมโพกระท่อม
ใช่ครับ
ฮัลโหลครับคนไม่รู้ครับมีคนไม่รู้หนึ่งคนนะผม
ไอ้ปั๊มเล็กก่อนถึงก่อนถึงเก็บเก็บสับปะรด
ข้ามโพแอปเปิลอ่ะตรงข้ามโพแอปเปิล
ข้ามโพแอปเปิลดาวอ่ะ
เปียมนี่มึงฟังกูนะมึงเปิดแบบแล้วเมื่อเลื่อนไปทางด้านบน
โอเคโอเค
สามศูนย์สองเก้า
เฟอร์ดำใครอุ้มอ่ะอารมณ์ปะ
ตรงสามศูนย์สองเก้าตรงนั้นแหละจะถึงละ
อ๋อเฮียโพทอม
ท่อมไง
เออไม่พี่แก้นไอ้ที่ผมเสียมูด
แต่ถึงน้อย เอ้ย
ไม่กูเสียเสียเซลเว้ยโทษ
ผมเสียผมเสียน้ำ
เอ้ยพี่ต้าโทษเลยพี่ต้าโทษเลย
ไม่ทำ
แล้วพอแล้วไม่ต้องพูดแล้วไอ้เหี้ยเอาตรงนี้ก่อนดิ
ขอโทษเลยพี่ต้าขอโทษเลยไอ้เหี้ยผมนั่น
ไปเหินดิ
เยอะแยะมึง
ซัดฮอดิอารมณ์ไปเหินซัดฮออารมณ์กลับมาได้ปะ
มีมีรถนะพี่โรน
เออเดี๋ยว
เจอตำรวจไล่เคสไอ้โรดีอ่ะ
หลอดอยู่ไหน
แต่ไอ้เหี้ย
ข้างหลังตรงป้ายเห็นปะข้างหลังน่ะ
เอาง่ายๆมึงคิดอะไรไม่ออกใช่ไหม
เขามีแต่ฮอนะ
มึงคิดอะไรไม่ออกเจอหอใกล้ๆมึงก็ตะโกนเลยปั้ง
ตำรวจไปเยอะจัด
จนฮอดิ
เหินจะฮอดิ
แล้วเพื่อนพยายามเหินกันมากอ่ะไอ้เหี้ยเหินไม่ได้
ตรงไหนละ
อารมณ์คันไหนอะจะโฟกัส
อารมณ์ตำรวจ
เออโพแอปเปิลน่ะโพแอปเปิลน่ะ
ไอ้คันเมื่อกี้ที่ขับผ่านบอกว่า
ไอ้ตำรวจมาแล้ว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 
โดนโดนฮอโดน
ชนดิ
ไม่เห็น
ชนดิชนตำรวจดิ
เฮ้ยอาสิบมึงจอดนิ่งทำไมอะใครอะ
ตำรวจข้างหลังขึ้นเขาไปแล้วชนดิคอนเทต้า
ไอ้เหี้ย พยายามกันจัดอะ
เปิดบอร์ดได้ไหมว่าคันไหนเปิดบอร์ดได้ปะเปิดบอร์ดได้เปิดบอร์ด
ขึ้นมาขึ้นมาไล่ชนเลย
เออขึ้นเนี่ยพี่ไล่ตามตูดพวกพี่อยู่เนี่ย
โคตรไฟ
มันไอรถใต้ท้องมันเป็นสีส้มอ่ะคันเนี้ย
เอ้ยใกล้เอ่อแล้วใกล้เอ่อแล้ว
ไปลันไปลันไป
แล้วตำรวจมึงชนตำรวจไปเลยนะเว้ย
ห่อตอนกี่นาทีนะ
ดูดีๆนะดูดีๆนะระวังพี่โหลด
อย่าชนใต้ท้องส้มนะ
อีกสามนาทีอีกสามนาที
เอารถขึ้นเขานะ
สามสาม
สามสาม
ตอนห้าสามอ่ะ
สามมันมันไม่ใช่
สิบสามพี่
ต้อง
เออว่ะสิบสาม
สามสาม
สิบสามใช่ใช่ใช่สิบสาม
เอ้ยโตโตเบ็ดเบ็ดขวาได้เบ็ดขวาได้
ยืนได้ยืนได้ชนกันดียืนได้ชนกันดี
ห้ามห้ามห้ามชนใต้ท้องส้ม
เฮ้ยจังหวะไฟอะไฟได้นะตำรวจอะ
ใช่ใช่
แหลบไหมพี่
แบบศพยังไม่โดนชุบอ่ะมึงเอาศพออกเลยนะ
แลบกักไม่ได้
อ๋อ
เอาลืมไปเลย
ไม่แต่แต่มันยี่สิบแล้วมันห่อเราไม่ได้นะพี่ ถ้าจำเป็นต้องไปจริงๆอ่ะ
เสีย
ไป
ยื้อดีกว่า
ไม่ไม่
ทางเลือกสุดท้ายอ่ะ
ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
เป็นมันข้อมันยอด
โอเคถ้าเกมก็ปล่อยเกมเลยถ้าเกมก็ปล่อยเกมเลยเอา
มัน ตอนนี้ตอนนี้อยู่บนเย็นโคคอด
โอเคเออ
เอ
เอื้อ
ห้ามชนใต้ท้องส้มนะครับ ห้ามชนใต้ท้องส้มเอ้ย
เอ้ยเอารถผบไปทำไม
คืออะไร
โหลชนฮอดิ
ตำรวจ
เออแล้วก็รีของแล้วก็ตมอ่ะ
ตำรวจตำรวจตกตำรวจตกตำรวจตก
หมดเลย
เฮ้ยพี่รนอยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่หาพี่ไม่เจอ
อย่ารังแก คีเกอร์พี่วัง
เฮ้ยคอเซต้าเรามันเหินไกลนะลูโฟสอยฮอเลยดิ
เออเดี๋ยวกูเลงอยู่แป๊บนึงกูกำลังจะแดกคอ
เฮ้ยเฟอร์ดำใครอุ้มอยู่อ่ะ
เร็วขึ้นมาหน่อยเร็วรีบขึ้นมา
ใครมันไม่เซียนมึงหลบไปดิ
อย่าให้ตำรวจขึ้นเหินขึ้นหลังคาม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 าขึ้นไปยังพี่รน
ไอ้ สวย
เฮ้ยฮอ
ดังขึ้นดิดังขึ้นดิดังขึ้นดิน้อง
มามาบล็อกทางขึ้นมาบล็อกทางขึ้น
ตก
กูตกแล้วเลย
สามสองอาสามสองจะขึ้นแล้ว
พี่รนเด้งไปพี่พี่รนเด้งไป
บังอยู่บังอยู่
อยู่พี่เอาโดนเกี่ยว
บังมิดเลยบังมิดเลยบังมิดเลย
จอดนิ่ง
เฮ้ยพี่รนลงไปแล้วพี่รนลงไปแล้วพี่รนลงไปแล้ว
สี่แปดเขาคนรันอ่ะ
โกโกโก
นิ่งๆจอดนิ่งๆจอดไปจอดนิ่งๆเลย
โดดโดดโดด
พี่ดันตกเขาไปดิไอ้สี่แปดอะ
ระวังนะตำรวจที่ยิงบนรถนะเคสอุ้มอ่ะ
เออให้มันยิงเถอะ
จอดนิ่งๆกับมึงชนมันดิเฮ้ยชิบหายแล้วรถติด
ได้นะพี่
ขึ้นไปคันนึงนะท้องเขียว
เจอรถตำรวจหลุดว่ะ
ฮัลโหล
รับต่อเลยรับต่อเลยลูโฟ
ไหลกูจะไหลไอ้เหี้ยเฮ้ย
ลงแล้วนะเจโรลงไปแล้วนะ
บอสบอสไปด้วยบอส
ตาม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 
ตำรวจมันกลัวรถ
ไปแล้วนะเพื่อนลงไปแล้วนะ
ตามไปแล้วนะตามไปดิ
ได้ลุงขับได้
มันไม่ไม่ไม่มันไม่ไล่เคสเลยตอนเนี้ยตำรวจตำรวจ
ก็ไล่เคสแทนนี่
เออมันไม่ไล่เคสพี่อโลนเลยสามคันเนี่ย
สวยงามสวยงามสวยงาม ตำรวจที่ตำรวจจอดเลี้ยราดอยู่น่ะตำรวจจอดเลี้ยราดอยู่ชนดิคันเขียวชนเลยชนเลยชนแล้วล่ำเลย
นั่นแหละ มันกระเพรามันไม่อยาก
ไปแล้วลงไปแล้วล่วงโคตรไกล
อีกคันอีกคันนึงอีกคันนึงสองคัน
รถใครอ่ะรถใครมาติดตรงนี้อ่ะ คอนติต้าดำอ่ะ
รถผมเองพี่รถผมเอง
ใช่ไม่ใช่
ไอ้ข้างล่างรถบอสเหรอ
ตำรวจมันหลุดเว้ยไอ้เหี้ย
ฮัลโหลบอสไหวไหมบอส
รถตำรวจอะไรหลุดอ่ะคอริต้าหรือว่าอะไร
สี่แปด
แรงไหมอยากรู้
เห็นภาพ
เอาเลยสี่แปดเอาไว้ก่อนเลย
ก็แรง
เอาต่อต่อ
เฮ้ยกำลังกำลังวนวนกลับขึ้นหลังคานะ
สองคันแท็กแท็กมัน
เต็มเลยเพื่อนเต็มเลย
เลต้าก็ตก
สี่แปดที่จอดอยู่แมะอยู่อ่ะ
โดนไล่ป่ะตอนเนี้ย
ต้องขอโทษเลยนะ
บอสเอาหัวลงทำไมอะ
ตำรวจตรงทางขึ้นอยู่ตำรวจตรงทางขึ้น
ผบตรออโต้มาละไอสัตว์เจอกูหน่อย
ไอสัตว์เหมือนเด็กได้ของเล่นน่ะ
ปีปอปีปอ
ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวต่อ
ผบตรมาแล้วครับ
ลงหรือยังว่าห้ามพาวอ่ะ
โอ้จับ
โอ้ก็
ฮัลโหลไม่มึงก็แทนที่จะไปไต่เขาทางอื่นเนาะไอ้ข้างล่างน่ะมึงก็โยกไปทางซ้ายสิ
ทำไมอ่ะจะขึ้นทางนี้อ่ะ
ไอ้จอน
มันขึ้นได้เหรอ
เออมันขึ้นได้เว้ยมันอยู่ที่ความสามารถ
เจ้าเรากันหน่อยโต้โต้เรากันด้วยข้างบน
ลูกโป่งย่าลูกย่า
พี่รุนพี่รุนอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
อยู่ไหนมอง
แป๊บนึง
หลังคาที่เราจะลงไปที่หลังคา
ขึ้นราคาเออขึ้นราคารับไปจุดจอดได้เลย
ไอ้เบนซ์เบนซ์เบนซ์ระวังตำรวจยิงเบนซ์
มองอยู่ไหน
โต้ใจเย็นแรง
มองไปโดนยอดดิ
ไปไปจอดไปจอดบังล้อพี่โรนนะจอดบังล้อเลยจอดข้างๆบังล้อเลย
จะชนนะ
ไม่เราอุ้มอีกเคสวะหนึ่งหรือสองเคส
มาแล้ว
ของเราลงตามมาตามมาแก๊งเมื่อกี้ตำรวจตามอยู่
ตามตามอยู่
แก๊งผบเอาดิ
ตามบัมตำรวจดิตาม
ลงมาแล้วนะลงมาฝั่งตัดไม้นะลงมาฝั่งตัดไม้
พี่รนไปไหน
เฮ้ยมึงอย่าชนกูสิกู
ดูฮอดูฮอไว้
โต้มึงได้ลงรถไปน่ะ
ไม่อ่านสองพี่โต้
ไล่พี่โรนเหรอ
ไม่ล็อกไม่ล็อก
ไม่ฮอไล่ฮอไล่ฮอไล่
เอ้ยพี่พี่พี่ลงลงฝั่งอันนี้เลยนะฝั่งอ่าสะพานเหล็กสะพานเหล็ก
มึงไล่บัมแท็กนี้แท็กใครอะเฟอร์เฟอร์เอาแท็กเอาแท็กเอาแท็ก
พี่ลงลงมาข้างล่างสะพานเหล็กแล้วนะ
แท็กเออสวยน้องไล่บัมแท็กมา
พี่ลงลงมาข้างล่างสะพานเหล็กแล้ว
เออกำลังลงไปอยู่
โอเคโอเค
สวยน้องไล่บัมแท็ก
อุ้ยลุงช่วยด้วย
มีอาร์มสองให้ขึ้นดิคันนะ
ตอนเราบอกว่าชนไม่หยุดเลย
เอ้ยเราก็ติดไปช่วยกูหน่อยเราก็ติดเราก็ติด
ใช่ครับใช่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 ครับใช่ใช่ใช่
ตายบ้างไหมเราก็ติด
ตรงไหนเซต้าตรงไหน
บ้อง
ส่งให้พี่ส่งจีให้พี่
สามสองที่ไหน
อาร์มสองที่ไอโต้
ฮัลโหลพี่พี่ลงถึงสะพานเหล็กแล้วนะ
มองอยู่ไหนมองอยู่ไหน
นาที
มันอยู่บนเขานั่นแหละโคเคนอ่ะแต่พยายามไปช่วยนี่อยู่ช่วยอารอนอยู่
ช่วยช่วย
รถตำรวจหลัง
เทรถเทรถ
เอ้ยเอ้ยใคร
ไปกระจกไอ้
จะลอง
ตอนนี้ตอนนี้พี่อโลนอยู่บนรถบอสตอนนี้พี่อโลนอยู่บนรถบอส
มีคนชนยางเซต้า
รถรถตำรวจใครตามอยู่อ่ะรถตำรวจใครตามอยู่
ฮัลโหลพี่พี่อโลนตอบพี่ที่นั่งเลย
ไอ้ล้อล้อเขียวนี่ใคร
เฮ้ยขัดฮอดิขัดฮอดิ
ไอ้ล้อเขียวกูไม่กูชนเลยนะ
ตอนนี้กำลังไต่ขึ้นเขาไปฝั่งตัดไม้
ไปนั่งข้างหน้าหน่อยดิคันเนี้ยไปนั่งข้างหน้าคนหนึ่งดิ
ไม่
จอดทำอะไรวะรถเขา
กำลังขึ้นโคเคนกำลังขึ้นโคเคน
ตำรวจแม่งมาชน
เฮ้ยไปนั่งข้างหน้าหน่อยดิใครนั่งอยู่อ่ะ
โยกแล้วพี่อโลนโยกแล้วผมโยกให้แล้ว
โอเคโอเคได้แล้ว
เดี๋ยวมารอบนหลังคาเลย
เอาเราไปเทศเราไปเทศเอาเราไปเทศด้วยนะ
อโลนจอดไปข้างบนคนนึงให้รถเทหน่อย
ต้องกลับโคเคนอีกแล้วเหรอ
ที่นั่ง
โคเคนด่วนโคเคนด่วน
เดี๋ยวผมชนให้รถตำรวจอ่ะ
ดีพี่ชนชนชน
จะเปลี่ยนรถเหรอ
ไปไปบอสไป ขัดให้แล้ว
เปลี่ยนได้ก็ดีมันรถมันกากกับรถไอเนี่ย
อ้ำผมไปเลยบอส
ผมขัดให้แล้วบอสขัดให้แล้วไป
ไปเราไป
ไม่ไม่ไม่กากบอส
รอเดี๋ยวไปรอแป๊บนึงเดี๋ยว
ขับเลยบอสขับเลยไม่กากขับเลย
ลงเรามาลงเรามาขับลง
หลังคาได้ไหมอ่ะถ้างั้นอ่ะ
เต็มเลยพี่มีเฟิร์มีเฟิร์สด้านบนเต็ม
ไปตำรวจสอง
รอหลังคารอหลังคารอหลังคาให้
ตำรวจเราแทงเลย
เฮ้ยปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ตำรวจสองตำรวจสองคันนะตัวไอ้หลับนะต้องมาต้องมา
ใช่ใช่ใช่ขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาก
ำลังกำลังย้อนขึ้นไปนะกำลังย้อนขึ้นไปกำลังย้อนขึ้นไปนะ
พี่ขึ้นมาเรียกเลยว่าตอน
ไปเรื่อยๆพี่ชนไปเรื่อยๆ
หลบด้วยนะหลบให้มันขึ้นง่ายๆอ่ะให้มันขึ้นง่ายๆนะอย่าอย่าขวางทางนะ
รอ
ใครใครตำรวจใช่ปะ
โอ้ตำรวจเยอะมากตำรวจเยอะมากกำลังย้อนกลับขึ้นไป
โหลมันต้องมีคนโคบคนนึงเว้ยคันนึงอ่ะต้องมีคนโคบคันนึง
คอยมาต่อต่อ
ย้ายไม่ได้เห็นป่ะเมื่อกี้ผมกดเหมือนเราย้ายไม่ได้
คอยชนทางตำรวจด้วยคอยชนตำรวจด้วย
รอรอปิดทางขึ้นดิไม่ไม่ต้องมาหมดพอแล้ว
ใกล้ใกล้ถึงทางขึ้นแล้วนะใกล้ถึงทางขึ้นแล้ว
มามามาเลยมาเลยเพื่อนรออยู่
รอขับรอขับไอ้เพื่อน
จะถึงทางขึ้นภายในสาม
ตำรวจข้างล่างด้วย
สอง
มีเต็มเลย
แล้วจอดรอแล้วเต็มเลย
ไปคันนึงชนไปคันนึงชนไปคันนึง
ขับนี้ที่เหลือที่เหลือขับ
ถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโฮโฮแคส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 
เฮ้ย
ระเบิดแล้ว
งั้นเอาตำรวจต่อเลย
ภายในสามสองหนึ่งขึ้นมาแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
อีซ่า
ตำรวจ
เลยเลยเลยพี่ผมบอกให้
โรเฟอร์เออ
เฟอร์เฟอร์แกนก็ได้พี่ลนเฟอร์แกนเฟอร์แกนเฟอร์ขาวเฟอร์ขาว
ไม่ใช่มีกูขับห้าสิบเดี๋ยวกูไป
test
test test test แล้วมาคนได้อีก
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่ง
ได้หรอก็ได้
หลบดีเฟอร์หลบดีเฟอร์หลบดีหรือห้าศูนย์จะขึ้น
ตำรวจมันเหินไป
เหินคันนึงเอ้ยตำรวจมา
เฮ้ย
ชนแล้วชนแล้วชนอยู่ชนอยู่ชนมันไปชนมันไปชนมันไป
แล้วมันก็คอนเซนต้า
ตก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 
มาดิเนี่ยเราไปแล้ว
พี่ลงไปไหนแล้วอ่ะ
ขึ้นคอนเซนต้าทำไม
ไม่ขึ้นห้าศูนย์มาดิ
ขอโทษขอโทษพี่ไปแล้ว
ไม่ขึ้นมาเทรดใหม่ไหมขึ้นห้า
แล้วเลือกขึ้นถูกคันด้วยนะ
ไม่ห้าศูนย์มันไอ้นี่นะโดด
มาอีกคันมาอีกสองคันตำรวจอีกสองคันมาช่วยชนหน่อยตรงทางดินเนี่ย
ดีกว่านะ ห้าศูนย์มันโดดดีกว่านะพี่
ผมไปรับจอดเฉยอยู่
บล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้
ได้อยู่นะหลังคา
อยู่นะพี่โรนผมรออยู่นะ
สองคัน
อย่าบังกูอย่าบังกู
เฮ้ยไหวไหวไหว
เอ้ยชนตำรวจชนตำรวจดิพี่ชน
หลอดอย่าลงอย่าลงพื้นนะ
ฮอตามไปลำนึง
ทำไมอ่ะ
ลงพื้นไม่ไหวไม่ไหวกระแทก
พี่โต
เออเป็นล้านเลย
ฮัลโหลใครใคร
ขึ้นห้าศูนย์ดีกว่าขึ้นห้าศูนย์ดีกว่าบนนี้
ไม่ใครใครที่ขับ
สวยจัดตรงนี้สวยจัด
ใครที่ขับรถซุกเอ้ยฟังก่อนฟังก่อนใครที่ขับรถซุโกอิจิไปไปรอข้างล่างนะอย่าอย่ามาตรงข้างบน
ห้าศูนย์มันโดดดีจริงเว้ยไอ้เหี้ยมันไม่โดนยาก
ซุโกอิจิแบบพวกรถคีเกอร์รถซีโน่อะพี่
ใครว่างมาช่วยบัมตำรวจหน่อยเว้ยทางดินข้างล่าง
ลงไปแล้ว
ตกไปแล้วตกตกตกไป
ไป
เบนซ์เนี่ยเบนซ์เนี่ยคือเราใช่ไหมเบนซ์เนี่ย
ไม่มีฮอตามจะได้หาที่ซ่อม
บนยอดเลยหายอด
ลงไปแล้วนะโลอยู่แถวไหน
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกพี่โลขึ้นเฟอร์ขาวไปขึ้นคอร์ติต้าสีเขียวลุง
กูก็งง
ไม่ชนไม้ใหญ่ควาย
โดดมาตามมาอยู่นะ
เฮ้ยกูขอโทษได้ไหม
นึกว่า
เสียเลยกูไม่ได้ขี่เพื่อนกูไม่ได้ขี่เพื่อน
ไม่นึกว่าส้มตำ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ขี่เพื่อนใจเย็นนะเพื่อนนะ
มาดักให้
โหลเพื่อนกูขี่แค่สีดำเพื่อนโอ้ใจเย็นนะเพื่อนนะ
เออยังอ่ะอันนี้
โอ้โอเค
ศูนย์สามพี่ศูนย์สามศูนย์สามชัวร์เลย
แกนบอกสามไปบอกพี่ตอนไหนเนี่ย
ผมผม
โอ้ไม่เอานะเพื่อนนะแบบนี้ไม่เอานะ
ไอ้กูนึกว่ามึงขับอะคอนเซต้าเขียว
กูกูขับกูคงไม่ชนเอ้ยแล้วผบผบโต้ขึ้นไปอยู่ข้างบนทำไมอะ
ผมรุ่นใหญ่ครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเขาชนมั่วเดี๋ยวเขาชนผิดพี่โต
ตอนนี้พี่อยู่ไหนกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงดูอ่ะมึงมึงดูความความปั่น
พี่ต้าเรามาดูดิพี่ต้า
เฮ้ยตำรวจตำรวจลอยบนฟ้าตำรวจลอยบนฟ้าตำรวจแค่นะตำรวจลอยบนฟ้าเรา
ไหนตรงไหน
เซต้าเหมือนไม่ได้เหมือนล็อกเหมือนล็อก
ตกไม่ไปตาย
ไปเลยไปเลย
ฆ่ามันฆ่ามัน
เป็นท่าเปิดประตูด้วย
แต่ถ้าเจอแท็กอะยาก
มีฮอไปตามทางพี่รถนะ
กันอยู่เขาโคเคนกันเหรอพี่
ตอนนี้เขาขอจบเอาไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยถ้าเรามีหลายเคส
ไอ้เหี้ยหอโอเคน่ะ
หลายเคสตรงนี้เราเล่นได้ดุกๆ
สลายสลายสลาย
เออถ้างั้น
ไม่ตำรวจไม่มาแล้วพี่ตอนเนี้ยตรงเนี้ยไม่มีเลย
เงียบแล้วไปเบรกไปเบรกในเมืองแทนไหมล่ะ
สลายโต
ไปสลายสลายออก
เฮ้ยมันยิงกูไอ้สัตว์เนี่ยกูใครมันยิงกูจิ้วจิ้วจิ้วข้างกูอ่ะ
ตอนนี้สี่สิบเท่าไหร่วะสี่สิบเจ็ดหรือ
อีกนิดเดียว
ทวงเคสที่เมื่อวานด้วยตรงกวยทวงเคสตรงเมื่อวานด้วย
ลงลง
อ้าวจ้าวะ
ลงลงลงนี่ลงจากเครื่องบินเลยใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับ
การไหนเดี๋ยวผบออโต้ไป
ฮัลโหลครับทำไมผมออโต้ขับอาสามสอง
กูเจอตำรวจหรือกูเจอตำรวจกระเด็นตกเข่าไปคือแล้วนะ
ตายแล้ว
ตาย
ตายแล้ว
เฮ้ยพี่โตจะเปิดเคอร์ฟิวทำไมปิดพี่โต
ไม่ใช่กู
ตายใครอ่ะไอ้มองช่วยดิ
ใครติดวะน่ะ
ช่วยด้วย
ใครตายปล่อยไปเลยพี่
เก็บตัวเซ็ตของได้
ช่วยได้อยู่
พี่จอนไปไหนพี่จอน
ขอไปบ้าง
เลนไม่ได้ใช้เลย
เป็นไฟสุดท้ายแล้วนะเว้ย
เนี่ยอาสูแม่งดีจริงไอ้เหี้ยโดนยาก
ไม่ใช้โดนห่อหรือเปล่าลุง
อ่าไม่ไม่มีครับ ไม่เออด้วย
ลุงเอ๋วะวาย
เหี้ยเอางี้นะคอลิเฟิร์สเหมาจ่าย
โอ้
เฮ้ยลุงอยู่นี่ลุงไม่เอ่อเลยวะ
เปิดมาคนแรกก็แบ็คคอลินเฟิร์สเปิดมาคนที่สองเซต้าราวิ
อยู่นี่
แรกพิธีคนแรกพิธี
มันแค้
เลย
อะไรนะเตต้าคอลินเฟิร์สอะไรนะ
แหมตั้งตั้งตั้งรูปแบบโอซีโอดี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 แม่งมีใครแหลมมาแว่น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 ไม่รู้
ฮออยู่เขาโคเคนลำหนึ่ง
เขาเหมือง
อะไรอะไรแว่นแว่นอะไรแว่นแว่น
สามลำ
ฮออยู่เขาโคเคนสามลำไม่ใช่เราใช่ปะ
มันมีอาสองคันหนึ่งไล่กูใช่ป่ะมันไล่ไล่ทีเอ็กตอนอุ้มกูอะแต่แม่งไม่ยิงยางเลยแม่งชนอย่างเดียว
ผมไม่มีศพแต่มันมาไล่ผมสามคันในฮอนอ่ะ
มึงหนีเลย
ไอ้อ๋อไอ้ไอ้คันนั้นน่าจะลืมเบิกปืนพี่ต้า
พี่โรนพี่โรนนับวีแล้วนับวีแล้วพี่
ไล่ไล่เคสกูชนอย่างเดียวเลยไม่ยิงยางเฮียเลย
เบิกปืนลืมเบิกปืน
ไปไปไปซื้อของดีกว่าพี่
เอากูอุ้มเนี่ยโหยิงเป็น เอ็ม สี่
บนนะเบลบนนะเบลบนนะ
โหพี่พอเซ็ตของสองเซ็ตของเสร็จไปได้เลยไหมผมหิวข้าวอ่ะ
เลยก็ได้นะแล้วก็เจอกันข้างนอก
แล้วมาเจอเที่ยงคืนนะ
เซตแล้วก็เจอ
วอสามสิบคนครบ
โอเค
คือ
อ้าวนับวีแล้วไม่ใช่เหรอ
ห้าห้าสี่สามสองหนึ่งแล้ว มันเออตอนสามสิบพอดี
เราสาม
ห้า
เดินไปที่เดินไปที่เดินไปที่เดินไป
สาม
สอ
ง
โอ้ยเพื่อนกูป่ะเนี่ย
เฮเฮเหมือนจบเฮเหมือนจบ จบแต่ยังไม่จบนะเดี๋ยวเขามากราบตีนขอจบแล้วเนี่ย
เอ้ยอยากให้อยากให้เอ้ยฟังฟังฟังก่อนฟังก่อนอยากให้จบนี่คุยกันเลยนะจะอยากให้จบนี่ไปคุยอยากให้จบนี่ปุ๊บปิดเสียงแล้วคุยกันเลยนะเฮ้ยของเอ้ยพี่ อ่า
ซื้อของแล้วออกเลย
ซื้อของแล้วออกเลยเดี๋ยวค่อยเรื่องพารถค่อยมาหลังเลยค่อยว่ากัน
ไอ้ไอ้
อยากอยากคุย
เอารถเลยก็ได้
พี่ได้ได้เจริญบน
เลเวลบนเลเวลบนเลเวลบน
ใครใครจะกินข้าวจะกินอะไรขอขอคุยจะคุยก่อนหรือกินกินไปแล้วคุยไป
คุยก่อนได้ไหมครับเพราะว่าผมต้องไปกินฝั่งตรงข้ามบ้าน
คุยก่อนเลย
อ่ะคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ